สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่อสาลีซึ่งงวดก่อนนั่นงวดประจำวันที่หนึ่งนั่นคุณพ่อสาลี ก็เข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นหลวงปู่หมุนเอาเงินมาให้ห้าร้อยบาท ก็หาศูนย์ศูนย์หาเข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณพ่อสาลี ฝัน เห็นรถคันเก่ารถสุกเก่า ตกลงน้ำ จับขึ้นมา ม่วนมวงเกิงล่อม่วนมวงเกิงเลยค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อสาลีจะตีเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณพ่อสาลีพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อสาลีพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อสาลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยหลวงปู่หมุนเอาเงินมาให้ห้าร้อยเอาเงินมาให้ห้าร้อยบาท ศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็เต็มเต็มเนาะคุณพ่อสาลีเนาะ
ครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนครับท่านผู้ชมเนาะ คุณพ่อฝันหรือบ่ครับงวดวันที่สิบหกนี่ครับคุณพ่อ
ฝันละลาหังก็ฝันเกี่ยวกับทั้งน้ำทั้งใน ฝันนั่นฝันว่าได้ เอารถรถสุกเจ้าของรถสุกขั้นเก่ารถสุกขั้นเก่าเด้
ครับ
รถสุกขั้นเก่าตกน้ำตกน้ำพ่อใหญ่ลงไปงมว่ะงมรถสุกน่ะงมหาก็บ่เห็น
ครับ ครับ
แต่ว่าโดน ประมาณซ้ำหนึ่งมันขึ้นมาบานล้อมันขึ้นมายางในมันได้ขึ้นมา ม้วนโค้งมันม้วนนั่นบ่เห็นขึ้นมาเห็นแต่ยางในมันปุ๊บปุ๊บขึ้นมา
จมน้ำ ครับ
พอใหญ่ก็แน่มึงเป็นวงมันคือนี่วงยางในมัน
โอ้วงยางในเลย
โอ้นี่ขึ้นมาตัวนี่ว่าก็เลย เศร้าเอา
ครับ
บานนี้ไปเศร้าหาตัวนั้นก็บ่เห็นในบานโค้งมันน่ะก็บ่เห็นเห็นยางในมันหลุดออกมาจังไดว่าจาก จากล้อมันมันจะค่อย อันนี้ มันจะค่อยขึ้นมาได้ว่าซั่น
ครับ ครับ
เลยบอก เป็นจังไดน้อมันแนวนี้ ขึ้นมาก็บื้นขึ้นมาโคกมันลูกก็ไปนำในบ้านนี่โอ้ยว่าแต่มันขี่รถตกน้ำตายแล้วก็ขี่รถคันนี้ละไปนี่
ครับ ครับมอไซค์คันนี้บ่ครับ
เออขี่ไปว่าแต่แกมันขี่รถตกน้ำตายแล้วพอแล้วไปนำลูก ก็อีพุ่นละอีมันย่อเฮือนอยู่นอกมันกับผัวมันไปนำ
ครับ ครับ
กูงมหาล้อรถกูบ่เห็นว่าล้อรถกูเสียว่ะ มันตกน้ำเนี่ยน้ำคลองใหญ่คลองเลิกเติบอยู่
ครับ
งมไปงมมาก็บ่เห็นบาน ไม่เห็นยืนขึ้นสิไปเห็น ยางในมันน่ะฟูขึ้นมาปุ๊บมันมันขึ้นนี่คือ คือล้อรถนี่ล่ะแต่ว่ามันของบ่ใหญ่คือล้อรถได้บาน
ครับ
พวงยางในมันน้อยๆซ้ำจังซี่อื่น
ครับ
น้อยมุ่นมีจิอยู่ บานนี่พ่อใหญ่ว่า ฝันแนวนี้ฝันจังไดนี่วะ
ครับ
คิดว่าเด้ มันสิมาฝันเกี่ยวกับว่ามันเกี่ยวกับต้องเลขมันก็สิมีศูนย์นี่สมโพแนวมันม่วนๆแนวนี่ว่าซั่น
ครับแนวมันวงกลมๆเนาะมันลอยน้ำขึ้นมา
เออวงกลมบานในรถก็รถคันเก่าได้รถนั่นรถเก่าอีหลีรถ รถซุปนั่นเก่าแห้ง
ครับ
หังบ่แม่นรถเจ้าของเด้หังเป็นรถเก่า
ครับ
ครับเพราะยังหูเมื่อขึ้นมามาคิดอยู่คิดอยู่สองมื้อละคิดอยู่จนฮอดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ล่ะวันละสองมื้อวันนี้
ครับ
คิดเบิ่งแล้วมันเป็นหยังว่า แต่มันเป็นเลขนี่มันก็สิเป็นตัวเก่าบ่ว่ามันสิมีศูนย์มาอีก
สิมีศูนย์มาอีกบ่ครับ
เออบัดนี้พ่อใหญ่คิดคิดในความฝันในความแปลเนาะ
ครับ
ก็คิดว่ามันเป็นตัวเก่าก็สิเป็นเลขตัวเก่าบ่กับในหนึ่งคันว่าเก่ามันก็เป็นเก่าจะเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าว่าซั่นบ่คิดแล้วบัดนี้
ครับ
พ่อใหญ่คิดคิดว่าจังซี่
ครับ
คือเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าไปซั่นบ่ว่าคือมันสิตัวเก่าศูนย์ศูนย์ห้า นี่ตัวเก่านี่บ่ซั่น
ครับ
แล้วมันรถเก่าเนาะ
ครับมันรถเก่ารถสูบ
เออรถเก่า มาคือพ่อใหญ่เนี่ยดึกสองคิดไว้สองขุมเท่านี้ล่ะ หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ย
หนึ่งศูนย์เก้า
เออเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย
เก้าศูนย์หนึ่ง
เออ
ครับ
พอเรารถมันก็มันเมื่อกี้มันก็บ่ใหญ่ได้มันก็วงวงซ้ำ ล้อรถได้หน่อยเล่นน่ะนะ
ครับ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 
เออมันกิ่งผู้ปุ้งขึ้นมา
โอ้ ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยได้ไปสาวเอาขึ้นมา
ครับ
ลบแบงงมหาต้นก็บ่เห็นในโคกมัน
ครับ
ก็เลยมานั่งว่าผู้เอาออกมามันออกมาได้จังไดวะ มันออกจากล้อมันมาได้จังได
ครับ
อันยางมันอันยางในมัน
โอ้ ครับครับครับ
เรื่องของเมื่อถึงว่า
ครับ
มันจะเกี่ยวกับ
ผมเมื่อเลย
เออเมื่อตกตกเก่าแท้ละเลย
ครับ บาดนี้
มันจะเก่าตัวไหนมันจะเก่าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งศูนย์คือจะได้ คือจะ ศูนย์หกคือจะศูนย์ห้าไปอย่างสั่นนะเพราะว่ามันมันเลขตัวเก่าสองขุมขวมาเนาะ
ครับโอ้ ครับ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 
แต่พอใหญ่ก็ยังดึกอยู่ในศูนย์ห้านี่
ครับศูนย์ห้าสิซื้ออีกอยู่
ซื้ออยู่
ครับ
เพราะฝันเกี่ยวเนี่ย ไว้ซื้อศูนย์ห้ากับศูนย์หนึ่ง
บาดนี้อันที่ หลวงปู่หมุนเอาเงินมามาให้ห้าร้อยนั่นเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่คุณพ่อเป็นจังไดก่อนนะ
หลวงปู่หมุนนั่นเพิ่นมาสวดอันนั้นเพิ่นมารดน้ำให้ลูก
ครับ
เพิ่นมารดน้ำให้ลูกบ้านเพิ่นก็เอาเงินคนมาเบิ่งน่ะมันหลายคน เพิ่นก็เลยบอกว่า เอาเงินไปแจกคนมาเบิ่งในไปเว้ยเพิ่นว่าซั่น พ่อใหญ่ก็เลยว่าสิเอาให้ยายไปแจกบ่บ่ให้โตนั่นไปแจกแล้วว่า
ครับ
หลวงพ่อหมุนนั่น
โอ้ ครับ
บ้านนี้พ่อใหญ่ก็กำมาน่ะ ให้คนละห้าร้อย
ครับ
แต่ว่าหั่งมันคือมีแต่ใบซ่าเบิดถึงห้าร้อยนั่นน่ะ
ครับ
เออ ให้เว้นไว้สองคนนั่นเด้อว่าซั่นเว้นไว้พ่อกับลูกเขาจำกับทายกว่าซั่น
ครับ
เพิ่นว่าซั่น
ครับครับ
บาดนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่าห่วย หยังมันสิ มันก็สิอันยี่สิบเท่าแล้วก็คือว่าตอนนั้นมีแต่ใบซ่าก็บ่คิดเอาแล้วว่ามันสิออกศูนย์ห้า
ครับ
ห้าร้อยก็คิดว่าแต่มันมันห้าร้อยแท้มันก็สิออกห้าศูนย์ศูนย์เหมือนที่ว่า
ครับ <chuckles>
เลยดึก อันนั้นตัวอันสองศูนย์ตัว
ครับเพราะว่าแบ่งยี่สิบบ่
แบ่งยี่สิบมันหลายกว่าใบอันนั้นมันก็ห้าร้อยใบห้าร้อยนะ
ครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
ก็ห้าร้อยเท่ากันนั่นล่ะแต่ว่ามันถึงเป็นใบยี่สิบ
ครับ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  งวดนี้ล่ะครับงวดวันที่สิบหกนี่เอาย้ำตัวเลขอีกนะครับคุณพ่อสาลีตัวใดก่อนครับ
งวดวันที่สิบหกนี่พ่อใหญ่ก็คาดว่ามันสิเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเด้อครับ เอฟซีเนาะ
เออกลับไปกลับมา
ครับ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  ครับคุณพ่อสาลีมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
คือ บ่บ่ก็คิดมันมันก็เห็นตอนนั้น
เห็นเท่านี้เนาะ
เห็นตอนนั้นฝันได้ตอนนั้น
ครับบ่ได้เปเอาน้ำรถสุกรถหยัง
บ่บ่บ่ได้แปลรถสูงเลยแปลแล้วคิดว่าเอาเป็นหนึ่งศูนย์เก้าโล
หนึ่งศูนย์เก้าโหลดเนาะครับ
เออหนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งโล
หนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง
เท่านั้นสองตัว
สามตัวสองตัวบ่มี
บ่
ครับผม บ่มีสองตัวเนาะ
เอาเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
ครับ เอาครับผมท่านผู้ชมขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่ครับคุณพ่อสาลีของเฮาเนาะครับเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับมีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ครับคุณพ่อ
บ่
บ่มีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่มี
บ่
บ่ฝันเกี่ยวกับยาคู่ยาซ่าเลย
บ่
โอ้ครับเอาครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขของคุณพ่อสาลีของเฮา
ฝันดีอยู่ดอกว่าฝันลงทั้งน้ำทั้งใน
ครับ ครับอืม น้ำรถสุกตกน้ำ
เออรถจุกตกน้ำ
ครับผมครับผม
มันก็มีล้อขึ้นมาแต่ว่าล้อทั้งในล้อในยางในมันนั่น
ครับผม
ถอดขึ้นมาจะเห็นมามุ่นกิ่งอยู่
ครับ โอเคโอเค
เขาอยากว่าอ้าวมันขึ้นมาได้แนวใดมามุ่นมันกิ่งอยู่นั่นก็เลยเศร้าเอามาไว้
ครับผมครับผม
ก็ลบไปงมหาโต๊ะเก่ามันน่ะโค้งมันนั่นบ่มีบ่เห็น
ครับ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 
ก็เลยบ่เห็น
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อสาลีขอบคุณครับ
ก็เลยหูเมือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อสาลีประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นคุณพ่อสาลีฝันเห็นหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนเอาเงินมาให้ห้าร้อย แล้วก็มีแต่แบงค์ซาวคุณพ่อสาลีก็เลยตีเป็นห้าสองศูนย์ห้าสองศูนย์ค่ะท่านผู้ชมก็เข้าตรงตรงๆเนาะค่ะเข้าตรงตรงๆงวดหนึ่งธันวาคมหกห้าตัดหน้าตัดหลังเลขก็ถือว่าเข้าค่ะท่านผู้ชม แล้วก็งวดวันที่สิบหกธันวาคมนี่ คุณพ่อสาลีก็ฝันดีเนาะคะเนาะ งวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ คุณพ่อสาลีก็ฝันดีอีกค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะพ่อสาลีก็เป็นอีกท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่นงวดว่าหันก็ได้หาศูนย์ตรงๆเนาะค่ะเนาะ งวดนี้คุณพ่อสาลีก็ฝันเห็นรถคันเก่า รถเก่า ล้อกลมๆ พ่อสาลีก็ ตีให้เป็นเลขเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าค่ะท่านผู้ชม ตกลงไปในน้ำนะคะเนาะ ตีให้เป็นเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ